ทริปนี้พี่จงก็พาทุกคนมาเที่ยวทะเลนะคะ นี่คือหาดปากเมงค่ะ เราจะมาเดินดูนะคะ กินลมชมวิวกันนะคะ ดูธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ เดินชมนะคะ ผิวน้ำทะเลนะคะ คลื่นเบาๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะคะ น้ำก็กำลังจะลงนะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่ชอบเล่นน้ำทะเล ก็ลงไปได้เลยนะคะ นี่ เห็นหาดทรายไหมคะ หาดทรายอันเวิ้งว้างนะคะ พอน้ำทะเลมันลงไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ หาดทรายนะคะ เดินได้สบายสบายเลยนะคะ แล้วก็มีเปลือกหอยนะคะ มีหอยนะคะ ใครชอบจับหอยจับปูนะคะ ก็จะมีหอยให้จับนะคะ เขาก็จะฝังอยู่กับทรายนะคะ แต่วันนี้พี่จงไม่มาจับหอยนะคะ พี่จงมาเดินนะคะ พี่จงพาทุกคนมาเดินกินลมชมวิวค่ะ ดูสิคะท้องฟ้าอันไกลโพ้นนะคะ นี่ ท้องฟ้ากับท้องน้ำนะคะ อยู่คู่กันเลยนะคะ ดูสิคะฟ้านะคะ เมฆหมอกนะคะ ก็ไหลไปนะคะ ข้างล่างก็เป็นน้ำเห็นไหมคลื่นทะเลนะคะ ใครอยากจะทานอาหารก็มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ จะมีร้านค้านะคะ อยู่ริมนะคะ ริมฝั่งนะคะ มีผ้าบงผ้าใบให้นั่งด้วยนะคะ มีโต๊ะ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะ ขายอาหารทะเล อาหารตามสั่งนะคะ เชิญทุกคนนะคะ ดูสิคะนะดูหาดทรายสิคะ หาดทรายสวยนะคะ ไม่มีขยะไม่มีอะไรเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ชอบกันหรือเปล่า นี่คือนะคะ ทะเลหาดปากเมงค่ะ คุณย่าพาดู พี่หญิงใหญ่ยายบุญยายน้องอีคิว แม่เสมอนะก็พากันเดินชมนะคะ เดินหาหอยด้วยใช่ไหมล่ะ ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าใช่ไหม อ้าวแขกไทยบ้านไปช่วยหาหน่อย อ่ะมาทางนี้เห็นพี่สายทองกับแม่พวงแก้วนะคะ ก็เดินไปหาอะไรกันน่ะ แม่พวงแก้วบอกว่าโอ้ย เป็นบุญวาสนาได้มาเดินกินลมชมวิวชายทะเล นะคะแม่พวงแก้วก็บอกนะคะ มันเป็นเวลาที่เนิ่นนานนานมากๆนะคะที่ไม่เคยได้มารับ บรรยากาศแบบนี้นะคะ สบายนะคะหายใจเข้าปอดลึกๆนะคะทุกคน นะคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะก็เลยเก็บเอานะคะภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็พามาเที่ยวทะเลนะคะ มาทะเลกันดีกว่านะคะ เก็บความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะอย่าหมกมุ่นกับการทำงานมากเกินไป หากำไรชีวิตบ้างนะคะปล่อยวางเรื่องหนักๆไว้บ้าง เอาเรื่องเบาๆสมองนะคะเข้ามาบ้างนะจ๊ะทุกคนทุกคนนะจ๊ะ โน่นโน่นโน่นแขกไทยบ้าน ลุงนงคุณพรไพศาลแมวน้อยเดอะเกียนะคะพากันลงไปเล่นน้ำใหญ่เลยนะคะโอ้โห หนุ่มๆเขาสนุกสนานกันค่ะ ไปลงเล่นน้ำกันนะได้ห่วงยางนะคะคนละเส้นละเส้นนะคะลงไปนู่นน่ะอยู่กลางทะเลนู่นนะคะเห็นแต่หัวนะคะลิบๆนะคะ น้ำมันก็ลงไปลึกมากเลยนะคะน้ำกำลังลงนะคะช่วงนี้นะคะน่าเล่นค่ะน้ำทะเลนะคะเห็นไหมคะ หาดทรายออกไปลิบๆเห็นแต่กลุ่มหนุ่มๆเขาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยค่ะทุกคนนะคะดีใจด้วยนะคะพี่จงพาทุกคนมามีความสุขนะคะขอให้มีความสุขค่ะ นะคะอยากให้มีความสุขนะคะถึงได้พามานะคะหาดทรายสายลมแต่ไม่มีแสงแดดค่ะ อ้าวอีกกลุ่มใหญ่นะคะน้องพลอยเมืองไพรนะคะน้องหญิงเล็ก น้องหญิงเล็กจิรพันธ์น้องหญิงติ๋วนะคะหญิงติ๋วนะคะแล้วก็หญิงพจมานจันเป่งนะคะปูปูนะคะแล้วก็น้องจีน้องอวบของพี่นะคะโน่นก็ไปเดินถ่ายภาพนะค ไปเดินถ่ายภาพไปเดินเก็บภาพบรรยากาศนะคะ สวยๆงามๆดูหาดทรายสิคะ อันนี้อยู่บนริมฝั่งนะคะ เก็บภาพกันใหญ่เลย action กันใหญ่เลยนะคะอุ้ยพี่จงก็สบายใจนะคะ ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ดีใจจังเลยนะคะ เก็บเอาความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะนี่เห็นไหมบันไดทางลงก็มีเห็นไหมหนูหาดทรายนะคะหนุ่มๆเขาเล่นน้ำหนูนู่นเห็นลิบๆนะคะ ทุกคน จะกลับบ้านกันตอนไหนเนี่ย จะเล่นกันสนุกสนานเพลิดเพลินไปถึงกี่โมงกันคะ จะกลับบ้านได้หรือยัง สองแขกบอกว่ายังยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะก็ได้จ้าตามใจตามใจ แดดร่มลมตกนะคะ อากาศกำลังดีนะคะ คุณผัดไทยผัดซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ คุณวันเพ็ญนะคะ คุณวันเพ็ญนะคะ น้องจันปาลี นะคะ อีกกลุ่มนี้เขาก็เดินนะคะ หาเก็บเปลือกหอยนะคะ ดูหาเก็บเปลือกหอยแล้วก็นะเดินเกาะมือกันนะคะ เดินตามธรรมชาติไปนะคะ คุณโจ้กัลยานะคะคู่นี้เขาก็มาด้วยกันนะคะ ใช้โดรนนะคะ ใช้โดรนบินนะคะ บินเก็บภาพบรรยากาศนะคะ เห็นไหม ใครเอ่ยไปแอบนั่งกินอาหารเอ่ยนะคะ ใครเอ่ยใครเอ่ยหิวออกลุงนงบอกหิวแล้วหิวแล้ว <laughs> หิวแล้วก็กินนะคะ หิวแล้วก็นั่งกินเลยค่ะนะคะ <laughs> พี่หญิงใหญ่ยายบุญ คุณย่าพาดูนะคะ แล้วก็แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ ป้าใหญ่ป้าใหญ่นะคะ โอ้ นะคะเขาบอกว่าก็มีความสุขมากเลย วันนี้ได้มาเดินตากอากาศ ได้มาผ่อนคลายนะคะ มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ดูหาดทรายดีค่ะทุกคน นะคะหาดทรายมันกว้างนู้นไปไกลปูนนะคะ นี่คือร้านอาหารนะเนี่ย ที่มองเห็นเนี่ยเป็นประดับไฟอยู่นี่นะคะ เป็นร้านอาหาร ค่ะริมทะเลเลยนะคะ นั่งกินลมชมวิวทานอาหารไปดูเสียงคลื่นฟังเสียงคลื่น แล้วก็สายลมธรรมชาติพัดผ่านมานะคะ โอ้ย นะคะสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเยอะๆนะคะปลาคอใหญ่น้องชายสมนึกนะคะน้องชายสมนึกของเรานะคะไข่นุ้ยไข่นุ้ยนะคะทุกคนเลยนะคะ มีความสุขนะคะกอบโกยความสุขนะคะให้เต็มที่เลยแล้วก็จะได้กลับไปลุยงานต่อกันจ้า คุณยายยิงอ้อนคุณพี่จิดาภานะคะคุณย่าพาดูจ้า ได้ถืออะไรกันมากันเนาะ อ๋อก็ไปเดินจับหอยกันนะคะพี่หญิงใหญ่ยายบุญ อยากไปจับหอยกับเขาหรือเปล่ายายอิงออนนะคะคุณพี่จิดาภา คุณย่าพาดูนะคะ วันนี้นะคะยิ้มหน้าบานไปเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะทุกคนมีความสุขนะคะ คุณย่าเลี้ยวด้วยนะคะคุณย่าเลี้ยวด้วยคุณย่าเลี้ยวปู่ยุทธด้วยนะคะน้องชายกระท่อมพินแคนเป็นยังไงเอ่ยนะคะน้องชายกระท่อมพินแคน น้องบ่าวสมนึกน้องเดือเกี้ยนะคะน้องเป็นหนึ่งนะคะหนุ่มๆนะคะเขาก็สนุกสนานกันนะคะเล่นน้ำกันใหญ่เลยนะคะดูสินะสาวๆก็เดินตามชายหาดนะคะกินลมชมวิวเก็บเปลือกหอยกันไปถ่ายรูปกันไปนะคะนี่แหละค่ะความสุขเล็กๆของครอบครัว YouTube ของพวกเรานะคะ มีความสุขทุกคนพี่จงก็มีความสุขด้วยจ้า ได้ยินเสียงเรียก แม่เสมอเรียกคุณวีนะคะทนายวีทนายวีนะคะอ้าวทนายวีน้องจีนะคะน้องจีคนสวยของพี่นะคะแล้วก็หญิงเล็กจิรพันธ์น้องหญิงพจมานจันเพ็งนะคะหญิงติ๋มหันไปดูโอ้เขาเรียกอะไรกันอ๋อนะคะแม่เสมอก็บอกว่ามาทางนี้มาทางนี้นะคะน้องจีนะคะแล้วก็ คุณวีคุณวีมาทางนี้มาถ่ายรูปทางนี้มาถ่ายรูปทางนี้นะคะมาดูหอยด้วยนี่ค่ะนะคะโอ้โหดูสินี่เขาจะไปถ่ายรูปนะคะ เก็บเอาภาพเอาวิวนะคะ ไปฝากคนทางบ้านนะคะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เก็บภาพไปเป็นที่ระลึกหน่อย ว่าอย่างนั้นนะคะแม่เสมอนะคะ แม่เสมอพี่หญิงใหญ่ใจบุญนะบอกถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายกันเป็นกลุ่มเลยนะคะ คุณย่าพาดูก็วิ่งมานะคะ บอกว่า ไอ้ลุงแขกนะคะอีตาประสงค์ <laughs> แกจะถ่ายกับฉันไหม <laughs> คุณย่าพาดู ทุกคนก็เพลิดเพลินนะคะ กับการดูกินลมชมวิวนะคะ ถ่ายภาพนะคะ เล่นเหาะเล่นน้ำจับหอยนะคะ เอาตามอัธยาศัยเลยนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันเต็มที่เลยนะคะ ทิ้งความทุกข์ไปให้หมดนะคะ วันนี้กอบโกยความสุขกันให้เต็มที่เลยนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีความสุขกับการท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ ดูหาดทรายสายลมนะคะ แต่ไม่มีแสงแดดนะคะเป็นเวลาที่กำลัง พอดีเลยนะคะ อากาศนะคะไม่ร้อนนะคะ เห็นไหมเรือนะเรือประมงจอดเต็มเลยนะคะ วันนี้พี่จงพามาเที่ยวนะคะ หาดปากเมงกันทุกคนนะคะ มาเที่ยวหาดปากเมงนะคะ เป็น The Beach นะคะ The Beach ของจังหวัดตรังนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วท่าเรือ
นี่คืออาคาร ผู้โดยสารนะคะ นู่นสะพานทางเดินมานะคะ มาขึ้นเรือ มาขึ้นเรือนะคะ หมู่เกาะต่างๆนะคะทุกคน
เที่ยวกันทั้งวันแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วจ้า มามามากลับบ้านกันแล้วนะคะ พี่พี่แม่แม่ป้าป้าทุกคนค่ะหญิงเล็กนะคะ หญิงติ๋วน้องหญิงพจมานจันเป็งค่ะแม่เสมอยายน้องอีคิวนะคะ พี่หญิงใหญ่ยายบุญคุณย่า สายทองนะคะย่าทวดสายทอง แม่พวงแก้วนะคะ ทุกคนทุกคนมาค่ะกลับบ้านกลับบ้านกัน ขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะจ๊ะ